อ่ะมาตอบความคิดเห็นพี่ท่านนี้นะครับพี่ท่านนี้คอมเมนต์เข้ามาว่าพระแท้ผิวเก๊ โค้ดเก๊เพียบ หวังเพิ่มราคาเล่นเป็นกรรมการนะครับเอาอย่างนี้นะครับผมตอบทีละประเด็นนะครับพระแท้ผิวเก๊นะครับตั้งแต่เล่นพระมายังไม่มีนะครับ มีแต่พระแท้ทำผิวใหม่ อันนั้นมีครับแต่พระแท้ ก็คือพระแท้แต่ผิวใหม่นะครับนะ ดูรู้นะครับคนที่เป็นเขาจะดูรู้นะครับ ราคาก็จะต่างกันนะครับสวยเดิมกับสวยทำผิวใหม่ราคาต่างกันนะครับ โค้ดเก๊เพียบ โค้ดเก๊เนี่ยนะครับถ้ามาตอกในพระแท้ที่หลุดโค้ดมาเนี่ยนะครับพระองค์นั้นก็จะเป็นพระเก๊ไปเลยก็คือพระก็จะไม่เล่นหาเลย นะครับ ส่วน พี่ก็บอกว่า เอามาตอกเพิ่ม หวังเพิ่มราคา นะครับผมบอกให้นะครับโค้ดเก๊เนี่ยนะเอามาตอกอย่างนั้นก็เพิ่มราคาไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าพระโค้ดมันยังเก๊เลยนะครับพี่จะมาตอกแล้วเพิ่มราคายังไงผมก็ยังงงนะครับนะ ที่เขาเล่นกันโค้ดพิเศษ ก็คือว่า โค้ดเดียวในสุขใจเนี่ยต้องตอกเป็นโค้ดทอทหารในเนื้อเงินนะครับก็คือเป็นโค้ดที่ตอกจากวัด นะโค้ดเดียวนะครับเล่นกัน ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับก็ตอกโค้ดทอทหารนะครับโค้ดเดียวเนี่ยเล่นแต่ถ้าโค้ดภาษาจีนโค้ดเดียวเนี่ยไม่เล่นนะครับ ต้องแยกอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่า โค้ดเดียวเนี่ย แยกยังไงอันไหนเล่นอันไหนไม่เล่นนะครับเอานี้เอาคร่าวๆก่อนนะครับตอบคำถามพี่ท่านนี้ก่อนนะครับแต่ยังไงก็ขอบคุณที่พี่เขาคอมเมนต์มานะผมก็ยินดีตอบทุกความเห็นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม